สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนาเนาะ วันที่ สิบห้า เดือน แปด ปี หกแปด นะครับผม นะสำหรับงวดที่แล้วนี่ก็จะเข้าเป็นตัวกันนะ ตัวกัน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ ก็เป็นตัวกัน ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะ ก็มาตามกันต่อนะครับ มาตามงวดนี้กันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม
แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า เดือน แปด ปี หกแปด นะครับผม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะ เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ หนึ่งเก้านะ เก้าสามสี่หนึ่งเก้าเข้าเป็นตัวกันนะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งฟันไม่ถูกเลยทุกคน ฟันแปดมาเก้านะ แต่ก็ยังเข้าอยู่เนาะ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นเก้านะ เก้ากับศูนย์ วันนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ก็จะมี เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด ตัวกันนะครับ เก้าสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์สาม ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ ตัวเน้น ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เก้าห้า นะนะครับผมนะครับผมนะ หวยลาวพัฒนา สองตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นสามตัว สามตัว สามตัวเน้นที่ ห้าแล้วกันนะ ห้าเนาะ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าสี่ เรียบร้อย ก็จบไปแล้วสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ของวันที่สิบห้านะ อ่ะขอให้เข้าอีกละกันนะ ขอให้มาอีกเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ